สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ Louishappymeebaan นะวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูโชว์รูมติดถนนพระราม2กันเลยครับเราปล่อยเช่าอยู่2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งเราใช้เป็นโชว์รูมของเราเองอีก2ส่วนเราปล่อยเช่านะ สวยงามมากนะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับ เป็นอาคารขนาดหน้ากว้าง 42 เมตร ลึก 38 เมตร แล้วก็มีชั้นลอยอยู่นะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ย ประมาณเกือบๆ 2,000 ตารางเมตรนะครับเราปล่อยเช่าเหมาลำไปเลยครับอยู่ที่ 300,000 บาทต่อเดือนนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ 300,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นติดถนนพระราม2นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆง่ายๆก็คืออยู่ตรงข้ามบุญถาวรพระราม2นะ มันอาจจะไม่ตรงข้ามเป๊ะนะครับแต่ก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับสามารถ search ใน Google Map ที่ผมจะแปะไว้ได้เลยนะครับลองดูกันนะ นี่นะครับติดถนนพระราม2จริงๆนะไม่มีเข้าซอยอะไรเลยนะครับอยู่ติดๆเลยท่านเพื่อนสนใจมาเช่าเป็นสำนักงานข้างๆเรานะครับเชิญมาเลยครับจัดเลยนะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่เราเป็นโชว์รูมนะครับส่วนนี้คือส่วนที่เราปล่อยเช่าหน้ากว้างทั้งหมด28เมตรลึก38เมตรนะครับเราเข้าไปดูกันดีกว่า มืดหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เปิดไฟนะ ไปดูกันครับ ส่วนที่เราปล่อยเช่านะครับตรงนี้หน้ากว้างที่เราเห็นนี่คือประมาณ29เมตรนะครับช่วงว่างๆตรงที่เราเห็นไม่มีเสาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ19เมตรลึกเข้าไปทั้งหมด38เมตรนะครับ นี่นะเห็นไหมครับโซนโล่งๆเนี่ย18 19เมตรนะแล้วก็ตรงที่มีเสาตรงนั้นนะคือ10เมตร เราปล่อยเช่าทั้งหลัง 300,000 บาทนะครับตรงนี้ รวมชั้นลอยข้างบนด้วยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะส่วนถ้าใครสนใจที่จะมาซอยห้องเพื่อทำเป็นบริษัทเพื่อทำเป็นโชว์รูมยังไงลองติดต่อกันเข้ามานะครับผมมาดูว่าเราจะสามารถแบ่งพื้นที่กันยังไงได้บ้างนะเดินเข้ามาสุดทางก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์นะครับมีผนังกั้นเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับใช้งานได้เลยนะ นี่นะครับเคาน์เตอร์บาร์ของเรา โซนที่เป็นเหมือนกับ โซนเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ก่อนหน้านี้ มีบริษัทที่มาเช่าเป็นเกี่ยวกับขนส่งนะครับผมส่วนตรงนี้ที่เราเห็นมีเสานี่คือ10เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำนี่ใช้ร่วมกันนะครับผม เดี๋ยวผมพากันเดินเข้าไปดูห้องน้ำ พร้อมอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเรารีโนเวทไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับมาอยู่ข้างๆกันเลยนะเราอยู่ ตรงถนนพระราม2นี่เองนี่คือห้องน้ำครับ2ห้องนะครับ ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับชักโครกฝักบัว อ่างล้างมือล้างหน้านะครับ สามารถเช่าเป็นบริษัทเช่าเป็นโชว์รูมเก็บของนะครับหน้ากว้างตรงนี้เนี่ย ช่องละ5เมตรนะครับ2ช่องก็10เมตร ทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ มาขึ้นไปดูชั้นลอยกันดีกว่าครับ ชั้นลอยของโซนนี้ผมกั้นเอาไว้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้อยู่ที่10เมตรนะครับผม ตรงนี้10เมตรแล้วก็มี ออฟฟิศอยู่ตรงนี้ด้านหลัง นะฮะแล้วก็สามารถเดินไปด้านหน้านะครับแล้วก็ทะลุ ออกไปได้อีก ออกไปอีกโซนหนึ่งก็พื้นที่เท่ากันนะครับ18 คูณ 38 เมตรเป็นชั้นลอยเช่นกันนะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมนะโชว์รูมขนาดใหญ่บริษัทขนาดใหญ่ที่ต้องการมา ตั้งหน้าถนนเลยนะครับเราต้องการโชว์สินค้าหรือจะเป็นออนไลน์ก็ตามนะครับ ยังไงสนใจก็โทรมาที่ผมนะครับ 0817052132 หรือทักมาที่ไลน์ @happymeebaan ที่ผมแปะโลโก้เอาไว้นะครับตัว @ sign แล้วก็ HappyMeeBaan ด่วนเลยนะครับผมเพิ่งว่างเลยนะ อาจจะอยู่กับทุกท่านไม่นานนะครับข้างหน้าเนี่ยเรากำลังติดตั้งป้ายอยู่นะก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เสร็จก็เป็นที่จอดรถ สบายๆครับยังไงสนใจรีบโทรมานะครับ
ยังไงถ้าสนใจเช่านะครับโทรมาได้เลยครับหรือ HappyMeeBaan 0817052132 ถ้าไม่ได้ @HappyMeeBaan ตามใต้ลิงก์นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ อย่าลืมนะครับออฟฟิศติดถนนพระราม2คิดถึงเราได้เลย สวัสดีครับ